สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีคลิปต่อมาครับตอนนี้โอ้
โอ้
ปลาเค็งกะ เริ่มย่างแล้วปลาคอ เพิ่แป๊บเดียว ท้องใหม่แล้วพี่น้อง
อันเราให้น้ำเปล่านี่
บัดนี้เสี้ยนหลังสิพาไปเอาได้ยังเสี้ยนหลัง
เนี่ยครับ
คุณวัฒน์ถือถุงวันอยู่โดมเก่า
โอ้ดบกลับไปกัน
ไปเขาจะไปเอาหมดแดงมาต้มปลากันครับผม ต้มเอียนเอียนกี่โล ไป
ผมบอก
มามาถือ
โอ้มาเลยอยู่คนนี้
ลูกพี่ลูกถือ
ไปไปไป ใส่หมดแดงมองเลยนี่
นี่ไว้นี่ครับนี่มานี่ปะ
ย่างดีเด้อแซ่บเอ้ยเตะกิ้งไปไฟเรียบร้อยเด้อ โอ้ยเขาจักซุกบ่ซุกป่องเลยอะ
เรียบร้อยลูกพี่
โอ้
ผมยอมรับ
กูหัวเขาอยู่กูบ่กินน้ำมึงเด้อเขาหมอนั่น อยากกูตด
โอ้ยไปรับน้ำตดน้ำก็จะเป็นหยัง
โอ้ยมันพอใหญ่กันใส่ ล่ำแบบตดอุดหมูทั้งเวที
มันบ่เหม็นดอกเสื้อข่อยนี่
โอ้ย ตดบ่เหม็นวันนี้ไหมเป็น
มันล้มมันล้มมันบ่เหม็นดอก
ผู้อยู่ใต้ร่มที่บัดนี้
หางเครื่องเนาะ
เส้นลังพาไปเอา ไอ้มดแดง
เรียนบ่
ฮะ
เรียนบ่
แล้วนี่ยัง
จังแล้ว
ก็อย่าเรียน ยังเอ๊ะ เหยียบขี้งัว โอ้
เอาเงิน
โอ้บนย่างแล้วกับดักแล้วครับ
ไม่มีมารยาทเลยนี่
ปาดหัวตาไม่ไม่สำเร็จ
แม่
ไม่มีมารยาท
เออ
โอ้มารยาทบ่มีเลยว่ะหมวดตัวนี้
โอ้ยเนาะ บกล้าย่างน้ำก็แท้แล้วกู ย่างไต่หรอก
ลูกเหยียดดึงนะ
เออ มันเนี่ยบ่เห็นมันไม่ขี่ไปมองหญ้ามันมืดไหม
ตกลมอยากเลยตกลมอยากเลย
ใครก็ขี่งัวอยู่ดอกกันมันก็ตกลงกันเลย มีบ่อยังนี่ <laughs> ลงคลิปบังขลาม <laughs> นั่งยืนบอกอยู่เดียวลงคลิปบังขลาม ซักผู้ได้หน่วยนี่
ไปพอดี
เขาเจ้าขายบ่นี่จัง สูบ
แต่คือพี่เขา สั่งตะออดไหม
เออโอ้ยบอกก็บอกวัด
ขายหมื่น แต่ปีนี้มันขายไปไหนละหมื่น มันจะหมื่นกี่ต้มละ
อู้ทางหัวแดงเพียบเลย
นี่ลูกพี่มาให้ แต่ว่าถุงอยู่แล้ว ถุงมาพร้อมไหม
ทุงทุงกำลังลงคลิปอยู่อย่าฝ่าห้อง ซ่อมไปก่อนอู้นี่ดิ มหอนง่ายเดี๋ยวยื่นลงคลิปอยู่เสียบ โอ้ยเนาะ บังมาเรียนเรียน เหยียบขี้งัวเด้อ นี่ดิทางหนึ่ง
หลายครับหลายมาเดี่ยงพอได้กิน
เอามันเนี่ยมันใครจะบ่เงียปลาโทบ่ มียังสิ่งสาสวรรค์ยังนี่ เอาถุงมาแซม
เอาโทรลูกพี่เด็ดเถอะเด็ดเถอะ
เงือกูบ่เด็ดได้กูอยากกูถึกยองเอาไปแซมเอาไปเอาไป เอามาซื้อกล่องให้มาเอามา
เด็ดเถอะ เด็ดเถอะ
เอามาซื้อกล่องให้
เอาเอาเอาขอกล้องไอ้เจ้าเด็กขอยกล้อง ขอยกล้องขอยกล้องไอ้ พี่น้อง
แดกกี่คือ
ยังคือ
โว้ยเงียเบิด
โอ้ยเหี้ยเบิด
มัดเอายุ่มไว้เอามือกำไว้ซิเออ
เอาไหมเอาไหม
เอาเปิดเปิดเปิด
เอาไอ้ติดเลย
เอามือยุ่มไว้ยุ่มไว้ยุ่มไว้ซื้อจะฟ้ามัดเอา
เดี๋ยวห้าม
นี่ดิ ทางบอกวานนี่ดิ
ครับเดี๋ยวฟังพี่ก่อน
เออ
เออ
เอาบอกวานหน่อย
อืม นี่สูงเลยลูกพี่เอาบ่ผมจะกว้างให้
ไหวปามกับคักเลย
บอกมาดอก
เอาล่ะกันขนาด ไอ้อยู่ไก่บ่ไก่ไก่ว่างห่างล่างก่อน
อุ้ยน้ำตัวนี้ มี บวกเลย
จุ๊บ
ใต้แล้วล่างใต้แล้ว ทำปูไปละ
ไม่อยากโดนน้ำนะครับมันหนาว
อุ้ยห้างขุนยางสูง
ป้านี่บ่ผมนี่
ไปทางอื่นนี่ไปยัง
นี่แม่มันต้องอยู่ตรงนี้มัน
ป้าบักไง
ใช่ใช่ โอ้หมดแดงห้าบนอย่างเลยเธอเนี่ย
หาบ่อยากอยู่แต่คนอยาก
โอ้ เหนียวใจ อันนี้มีแม่บ่นี่ซุ่มห้างอยู่เรานี่
โอ้นี่ดิ
เอาเถอะเด็ด
เอาไอ้ไอ้มันเล่าก่อน
เสบอยบ่มีตัวบ่มีตัวบักแล้ว
มันมีตัวดอกนี่
นี่นี่
อ๋ออ่ะอ่ะ
บ่มีตัว
ไปคือบ่ได้จับมันมันคือของขังจริงไว้แล้ว ของจริงไว้แล้ว
บ่มีตัว
พ่อมาละไมมาเรียกก่อย
ไอ้ของจริงก่อน
มึงจับพิษงาบักลัง พูดงาบนพูดน่ะ
ไป
นั่นน่ะ เมื่อกี้มึงเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยวแป๊บนึง
เมื่อกี้
แม่มันคือของจริงได้ปะ
เมื่อกี้มึงเอาห่างห่างลงมา
โอ้เออเออ
โอ้
พูดน่ะห้างพูดห้างบนน่ะนี่มันจังแมน
เนี่ยเนาะ
เออ จับพิษงามาพี่เอาแล้ว เอาถุงงมเลยแซม งมเลยงมเลย นี่แม่นี่
ไปนี่นี่นี่งานนี่
นี่นี่
เอา
ตำตาซะเนาะ
พี่น้องพี่น้อง
เออเออเล่นมือกูแล้ว
อืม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 
โอ้
อืมข่อยกับบาด
แม่เต็มมืออย่าโอ้ย โอ้ย
เออกัดบาดกูละกัดบาดกูละ
นั่นละขาเสือตัว
กัน
คักไปแอลกอฮอล์จน
ตีตี
ตีอะไร
ยุ่งไหมยุ่งไหมยุ่งไหม
เออ
อือ
เอาเขาไปแล้ว
นี่เขาเลย หนักหนักมันไว้กันเนาะ
ไปติดมอลำปีสีนอกพี่เลยเนาะ ไปไปห้องไหม
อยากเสียบเขาก็ต้องเขาก็ต้อง
บ่ได้สมบ่ได้สม
ลำบากแน่ๆพี่น้อง
ลำบาก
บ่ได้สมครับบ่ได้สม
อยากเสียบแต่ว่าก้อยปลาเส้นหมดแดงมันมันสุดยอดอีหลี มันสุดยอดภาคอีสานเลยล่ะ
เอาไปก่อยน้ำบ่เนี่ยข้างหลัง เสียไปก่อยแล้วเอาไปตบ
เดี๋ยวสิไปต้มก่อนก้อย
อ๋อ
เออไปต้ม
ก้อยแล้วผมผักเอามาขัดเอาเอาเอาข้าหักเลยนะ
โอ้ขันน้ำหังนั่นปะ โอ้มันต้องอย่างนั้น
ครับ โอ้ลูกพี่เบิ่งลูกพี่เบิ่ง
ดันประดันไหม
เออเออ
นี่ไหม
หูหนูน่ะ
มีหูถูกมีพี่น้องพี่น้อง
หูจอดฟอด
มันมีอยู่บ่น้อง
หนูยังเป็นแต่น้ำลายไหลแต่
ว่า
น้ำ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 มันน้ำมันน้ำไปแล้วพุ่น
ว่ากูเปียกเวลา
มันน้ำ
โอ้ยเป็นแต่สมข้างเลยตีเบื้องแดงจึ้งครึ่งอยู่ปุ่นน่ะ
โอ้หมูวัดผมไปทงนี่เขา เขาด่าผม
แป้ง
ผมว่าสมผมว่าสมแล้ว
สมบ่ปะนี่
มันต้มไปกินไป
พอละมั้งเด้
เนาะ เดี๋ยวไอ้เหี้ยห้างคน
เอาเอาห้างหนึ่งห้างหนึ่ง
ใส่บักขามขามน้ำก็ได้ดอกแต่ว่าใส่หมดแดงไปน้ำ
ครับครับ
เพราะได้เสียบ
บักค้างหมูแดงอันได้เสียบหมูแดงละ
ผมเอาหมดแดงแล้วเดี๋ยว
แม่นอยู่ เมื่อกี้ไอ้แก้มก็เอาบักขามมาอยู่ของเขาบ่เอามาว่าต้มใส่หมูแดงแซ่บกว่าวะ
ไปแล้วเนาะอ๋อนี่นี่ ข้างนี้ก็ถือว่ามั้ง
ใช่ ใช่ละใช่มา
ข้างนี้มาดรอป
ตลาด
มือปืนไหม เป็นยังไงลงคลิป โอ้เอาเอามา เอามาเอาอันนี้ก็ได้
พี่น้องครับภารกิจต่อไปครับแม่งเอาเดี๋ยว ไอ้มาใช่หรอ โอ้ยบ่ได้ตั้งคลิปแต่แรก พี่น้องน้องมึง เด็ก
เอาพี่น้องขออนุญาตจบคลิปให้แซมทายต่อเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งช่องแซมสนาไส้เด้อเอามันหอดแปดจบจบให้เด้อ
ใส่ได้มาแล้ว
เอาหอดแปดจบให้นะ
ครับผม
เดี๋ยวจะเอาหมูแดงเอง
เอา
โอ้ห่างห่าง
เอาถือ อ่า
เอาไอ้
เดี๋ยวห่างมา
โอ้โอ้โอ้
ห่างห่างห่างเดี๋ยว
แม่งสิได้ทายบ่ล่ะคลิปหมดแดงไต่ขอกางเกงในเราบัดนี้
เอาพี่น้อง
เอาพี่น้องครับครับ
จบซ้ำนี่ซะคลิปผมไปต่อกันอยู่คลิปแซมสนาไส้เด้อพี่น้องเด้อช่องแซมสนาไส้แล้วเพื่อนเอาไปเชียร์ครับพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ